ผิวของทารกต่างจากผิวของผู้ใหญ่อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยความหนาของชั้นผิวของทารกเนี่ยก็จะบางกว่าผิวของผู้ใหญ่และเซลล์ต่างๆก็จะขนาดเล็กกว่าของผู้ใหญ่นะคะ การสูญเสียน้ำออกจากผิวของทารกก็จะมากกว่าของผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน ผิวของเด็กๆเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งสมบูรณ์กว่าจะเทียบเท่าของผู้ใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งขวบปีค่ะ สารให้ความชุ่มชื้นผิวหรือที่เราเรียกว่า natural moisturizing factor รวมทั้งไขมันของบริเวณผิวหนังของทารกก็จะน้อยกว่าของผู้ใหญ่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลผิวของทารกจึงแตกต่างจากการดูแลผิวของผู้ใหญ่ การอาบน้ำ การเลือกผลิตภัณฑ์ ดูแลผิว แม้แต่กระทั่งแชมพูที่ใช้กับศีรษะของทารกก็จำเป็นจะต้องเลือกชนิดที่ทำขึ้นมาเพื่อผิวของทารกเท่านั้นค่ะ แป้งเด็กก็เหมือนกันนะคะ หลายๆคนจะเข้าใจว่าการใช้แป้งเด็กเนี่ยจะช่วยลดความเปียกชื้นของผิวหนังได้ แล้วก็ช่วยลดการเสียดสีบริเวณซอกพับต่างๆของเด็กๆได้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้มีการอุดตันของต่อมเหงื่อแล้วก็เกิดผดร้อนขึ้นมาได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เด็กๆอาจจะมีการสูดเอาผงแป้งเข้าไปก็ทำให้เกิดปอดอักเสบตามมาได้ค่ะ